3 เทคนิคขั้นเทพนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ วันนี้ครูนะคะอยากจะบอก 3 ข้อนี้นะคะ แต่ก่อนที่ครูจะไป 3 ข้อนี้นะคะครูอยากจะให้คุณนะคะเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่างก่อนนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าครูเนี่ยนะคะกว่าที่จะมาเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ณปัจจุบันนี้นะคะ ที่คุณหลาย ๆ คนนะคะ ที่ฟังคลิปครูก็คิดว่าครูเป็นครูนะคะ แต่จริง ๆ แล้วครูทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำถ้วยรางวัลนะคะ ซึ่งถ้วยรางวัลของครูเนี่ยอยู่บนโลกออนไลน์มาแล้วมากกว่า 5 ปีนะคะ และครูเนี่ยก็ทำธุรกิจถ้วยรางวัลด้วยตัวเองนะคะ ด้วยความสามารถของตัวเอง 100%นะคะ จากการทำธุรกิจออนไลน์ คุณรู้ไหมคะว่าครูนะคะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะทำเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็ไม่ได้มีความรู้หรือความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำธุรกิจเลยนะคะ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจระบบณปัจจุบันนี้ก่อนว่าธุรกิจทุกวันนี้นะคะ ตามประวัติศาสตร์แบบที่ผ่านมาเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยครูจะบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด คือการทำออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยรุ่งเรืองแบบขึ้นสูงมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ คุณต้องรีบทำนะคะ การทำการตลาดออนไลน์ตอนนี้นะคะ คุณต้องให้ความสนใจ คุณต้องให้ความสำคัญกับมันแล้วนะคะ ว่าคุณจะสร้างธุรกิจของคุณได้ยังไง เพราะในโลกณปัจจุบันนี้มันคือโลกของออนไลน์ ยุคการตลาดมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆนะคะ การทำการตลาดออนไลน์เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ธุรกิจของคุณนะคะ จะต้องมี ถ้าคุณนะคะมัวแต่มานั่งคิดนะคะ ว่าโอ้ฉันจะทำธุรกิจยังไงนะคะ และปัจจุบันนี้นะคุณจะต้องมีร้านที่ใหญ่โตหน้าร้านที่ใหญ่โตนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยจะต้องมีทุนจดทะเบียนนะคะ 300 ล้าน 3,000 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้าน ครูกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ครูกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะคะ เพราะครูจะบอกว่ากำไรนะคะบรรทัดสุดท้ายนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว แล้วก็หลังจากที่คุณเนี่ยหักจากพวกภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันเป็นแอบแฝงแล้วเนี่ยบรรทัดสุดท้ายนี่แหละค่ะ มันคือกำไรจริงๆกำไรสุทธิจริง ๆ ว่าคุณน่ะมีเงินเหลือเท่าไหร่ คุณมีเงินเท่าไหร่ และคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักของลูกค้ามากแค่ไหน ดังนั้นนะคะ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะหรือว่าการทำตลาดในยุคปัจจุบันนี้นะคะ การทำออนไลน์เป็นสิ่งที่คุณต้องรีบมาศึกษา มันไม่ใช่เวลาที่คุณต้องไปแข่งนะคะ คุณไปแข่งราคากับคู่แข่ง เพราะสุดท้ายนะคะ คู่แข่งก็เห็นคุณนะคะว่าราคาของคุณลดเท่านี้นะคะเขาก็ลดไปมากกว่าคุณอีก เขาเห็นว่าคุณไปซื้อของเจ้านี้ เขาก็ลดไปอีก เขาก็ไปดั้มราคาเขาไปหาวอลลุ่มมาเพื่อที่จะมาแข่งกับคุณอีก มันก็จะเหนื่อยมากๆนะคะ เวลาที่คุณทำแบบนี้มันจะเหนื่อยมาก เพราะคุณจะต้องแข่งกับคู่แข่งของคุณน่ะ โดยการที่มานั่งตัดราคากัน หรือว่ามานั่งแย่งลูกค้ากัน มันไม่ใช่ยุคณปัจจุบันแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ 3 ข้อนี้นะคะที่ครูกำลังจะมาบอกคุณนะคะ คือคุณสามารถกลับไปสร้างตัวตนหรือว่ากลับไปพิจารณานะคะ เพราะว่า keyword ของการทำตลาดออนไลน์ณปัจจุบันนี้นะคะ คือ 3 ข้อ ข้อแรกนะคะ คือการที่คุณเอางานของคุณเนี่ยทำให้มันมีความสุข คุณอย่า ทำงานของคุณเหมือนกับที่คุณทำงาน คุณอย่าไปเหนื่อยกับงานอะพูดง่ายๆนะคะครูขอสรุปแบบง่ายๆว่างานที่คุณทำณปัจจุบันนี้คุณอย่าทำให้มันรู้สึกว่ามันเหนื่อย สมมุติว่าคุณบอกว่าการที่วันนี้ครูจะต้องออกมาทำคลิปวิดีโอนะคะหรือว่าการที่ครูต้องออกมาไลฟ์สดเนี่ยจะต้องมีฉากต้องมีวิดีโอต้องหาคอนเทนต์อะไรปวดหัวมาก มันคืองานมันคือฉันเหนื่อยมากฉันเลยไม่อยากออกมาไลฟ์สดฉันเลยไม่อยากมาทำคลิปพอคุณคิดแบบนี้นะคะคุณคิดว่าการทำตลาดออนไลน์มันเป็นงานเนี่ยมันก็จะหนักคุณมากๆแต่ถ้าสมมติว่าคุณนะคะมองว่าการตลาดออนไลน์หรือว่าการออกมาไลฟ์สดมาสร้างตัวตนเนี่ยมันเป็นอิสระภาพทางการงานและมันจะสร้างให้คุณกลายเป็นอิสรภาพทางการเงินหรือพูดง่ายๆคือคุณทำแบบที่มีความสุขนะคะแบบอิสระคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไลฟ์สดเมื่อไหร่คุณก็ไลฟ์นะคะแล้วเวลาที่คุณมีสินค้าอะไรนะคะหรือว่าคุณอยากจะขายอะไรคุณก็สามารถที่จะมา present ให้กับลูกค้าของคุณได้คุณต้องรู้นะคะว่าการทำบนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เป็นความตึงเครียดมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมาหายอดไลค์หรือว่าคุณจะต้องมาหายอดคนติดตามคุณนะคะอันนั้นไม่ใช่ key นะคะ key ของเขานะคะคือการที่คุณน่ะต้องทำอย่างมีความสุขนะคะก็คือพูดง่ายๆข้อแรกอย่างที่ครูบอกนะคะว่าข้อแรกนะคะก็คือการที่คุณออกมาไลฟ์สดไม่ใช่เป็นงานนะคะแต่คุณต้องทำให้มันมีอิสระทางอารมณ์ของคุณอิสระภาพทางความรู้สึกของคุณให้คุณมีความสุขนะคะต่อไปข้อที่2นะคะก็คือความรู้นะคะความรู้ที่คุณจะมาแชร์มาแบ่งปันให้กับคนที่คุณอยากให้เขามาติดตามคุณนะคะคุณต้องนึกก่อนว่า FC ของคุณคือใครคุณต้องนึกก่อนว่าลูกค้าของคุณคือใครคุณต้องมานั่งคิดนะคะว่าการที่คุณอยากจะมีลูกค้าคุณต้องมีในหัวของคุณแล้วนะคะว่าลูกค้าของคุณคือลูกค้าประเภทกลุ่มไหนถ้าลูกค้านะคะที่แบบไม่มีเงินนะคะหรือว่าแบบไม่สามารถที่จะมาซื้อสินค้าของคุณได้นั่นไม่ใช่เป้าหมายหลักของคุณคุณต้องคิดภาพในหัวนะคะอย่างสมมุติว่าดูคอนเทนต์ของครูนะคะคอนเทนต์ของครูเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจการเจริญเติบโตนี่ก็คือการที่ครูน่ะคัดเลือกลูกค้าของครูนะคะครูกำลังเลือกลูกค้าที่จะเข้ามาพบกับครูไอคนที่แบบว่าเหมือนเสพแป๊บๆแล้วก็ไปเหมือนกดไลค์กดอะไรเงี้ยพวกแบบเพจพวกกดไลค์กดแชร์พวกนี้ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของครูนะคะเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะคะไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคารพเขาที่เขาเข้ามาดูเราแต่ครูกำลังจะบอกว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะคุณถึงต้องเลือกเอาความรู้นะคะเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะคะเพราะครูเชื่อว่าลูกค้าของครูนะคะส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามาหาครูค่อนข้างมีความคิดนะคะหรือว่าค่อนข้างที่จะรักตัวเองรักการพัฒนาตัวเองสามารถที่จะพูดคุยในเรื่องของธุรกิจได้เขาจะเข้าใจนะคะว่าถ้วยรางวัลของเรานะคะเราก็จะรับเกรดของลูกค้าว่าโอเคลูกค้าของเราคือกลุ่มนี้นะคะไม่ใช่กลุ่มนี้หรือว่าไม่ใช่กลุ่มระดับที่ไม่ได้ใช้งานมาฟังคร่าวๆหรือว่ามาดูผ่านๆแบบนั้นไม่ใช่นะคะครูเจาะลูกค้าของครูเลยนะคะครูมีลูกค้าของครูในใจข้อที่3นะคะคุณต้องพาดหัวนะคะหรือว่าเขียนคอนเทนต์นะคะให้ตรงกับ FC ของคุณหรือว่าตรงกับกลุ่มลูกค้าของคุณแบบจริงๆนะคะอย่างตอนนี้นะคะครูเริ่มมาสอนการสร้างธุรกิจนะคะครูก็หาคอนเทนต์นะคะที่มันตรงกับลูกค้าของครูจริงๆนะคะเพื่อที่คุณจะได้ลูกค้าของคุณจริงๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งแข่งเรื่องราคาคุณไม่ต้องมานั่งแข่งกับใครหลายๆคนนะคะ แค่ให้เขารักคุณเชื่อใจคุณนะคะ แล้วลูกค้าคนนั้นนะเป็นลูกค้าของคุณจริง ๆ เป็น FC ของคุณจริง ๆนะคะ คุณก็จะได้ลูกค้าที่เป็นฐานของคุณ แล้วเขาก็รักคุณจริง ๆ เขาจะซื้อสินค้าของคุณ เขาจะติดตามคุณ โดยที่คุณไม่ต้องสนใจยอดวิวไม่ต้องสนใจยอดไลค์นะคะ เพราะหลาย ๆ คนที่เขาตื่นมาเนี่ยที่เป็นพวกยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้นะคะ เขาต้องมาซีเรียสว่าวันนี้ฉันจะต้องไปกินข้าวร้านไหน ฉันจะต้องไปถ่ายรูป ฉันต้องทำภาพให้สวย คนเหล่านั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณทำภาพสวย เขาทำภาพสวยมากกว่าคุณ ดังนั้นแล้วคุณไปแข่งเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ คุณต้องหากลุ่มที่เขารักคุณจริง ๆ เป็นแฟนเพจของคุณจริง ๆ เป็นแฟนคลับของคุณจริง ๆนะคะ และความลับ 3 ข้อนี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และทำให้คุณมีฐาน FC นะคะ แล้วคลิปหน้ามาเจอกับครูริต้าสอนสร้างธุรกิจกับสิ่งที่คุณรักค่ะ